ติดตั้งปั้มน้ำโซล่าเซลล์นะครับแบรนด์พี่หมีโซล่าเซลล์นะครับอันนี้เราเอาท่อออก1นิ้วนะมาดูรายละเอียดกันนะครับว่า ติดตั้งอะไรบ้างนะครับผม อันนี้เป็นสเปคปั๊มที่เราใช้นะครับผมแล้วก็เป็นแบรนด์นี้นะครับแบรนด์นี้สั่งจากพี่หมีโซล่าเซลล์นะครับผม750 วัตต์นะครับตัวนี้ที่เราเอามาใช้นะครับผมส่วนตัวนี้เป็นรายละเอียดของกล่องนะนี่เราจะถ่ายวิดีโอไว้นะครับผมตัวนี้เวลากล่องมีปัญหาหรือว่ามีโค้ดอะไรขึ้นมาที่กล่องนะครับ ก็จะมาดูตรงนี้ได้นะครับผม ตอนนี้น้ำก็ไหลออกประมาณนี้ครับท่อ1นิ้วนะตัวปั๊มจะเป็น1นิ้วครึ่งนะครับผมเรารีดจากข้างล่างเลยนะเราต่อข้อรถนะครับรถจากข้างล่างเลยจากหัวปั๊มขึ้นมา1นิ้วพอนะครับผม หลักการคือนะครับถ้าเกิดท่อใหญ่นะเราก็จะแบกน้ำหนักเยอะนะครับผมถ้าเกิดเราเอาท่อนิ้วครึ่งขึ้นมาจากตัวปั๊มนะครับมันจะแบกน้ำหนักเยอะนะครับผมแล้วน้ำอ่ะมันจะออกเต็มท่อก็ตามแต่มันจะไม่พุ่งไกลขนาดนี้นะ คิดตามนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นท่อเล็กๆนะเราจะรีดนะครับเหมือนกับที่เขาส่งน้ำขึ้นเขานะเขาจะรีดท่อลงให้มันเล็กนะครับ เพื่อที่จะอาศัยแรงดันนะครับแล้วก็การแบกน้ำหนักของน้ำที่ไม่เยอะมากนะครับน้ำก็จะออกแรงกว่าเราใส่ท่อใหญ่นะครับหน่อยนึงนะ แล้วก็จะเป็นผลดีกับปั๊มปั๊มก็จะไม่แบกน้ำหนัก แบบว่าเยอะขึ้นนะปั๊มจะทำงานแบบได้ความเร็วรอบที่สูงขึ้นในปริมาณแดดที่ไม่แรงมากได้นะครับผมนี่นะ อันนี้เราเทสน้ำนะครับเราหย่อนลงไป5ท่อ PVC ก็ประมาณ5 4 20 50 20 เมตรนะครับผมหย่อนลงไป20 เมตรนะ จากบ่อน้ำก็ลึกพอสมควรอยู่นะครับผมตัวนี้ ทดลองว่า น้ำมันจะหมดบ่อไหมนะเดี๋ยวเราจะลองสูบดูอันนี้บ่อเพิ่งเจาะใหม่นะครับผมน้ำยังเป็นสีแดงอยู่เลยเห็นไหม สายไฟเราก็เดินไปตรงนั้นนะครับ แผง3แผงนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของตัวแผงกันตัวแผงก็ประมาณนี้สเปคแผงก็ ตัวนี้นะครับที่เขาเป็นชุดที่เราเอามานะครับผม นะ อันนี้นะครับผมถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อไปที่พี่หมีโซล่าเซลล์ได้เลยนะครับผม นี่นะสเปคแผงก็ประมาณนี้ แผงแบ่งครึ่งนะครับ2แผงแบบนี้เลย ตัวกล่องนะครับตัวตู้ตัวนี้ก็ตอนนี้ ทำงานอยู่ที่ 3,000 นะครับ716 รอบนะครับ RPM เรากดตัวนี้1ครั้งนะครับ กินกระแสอยู่ที่ 6.3 แอมป์ นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่750 วัตต์ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่119 โวลต์นะครับผม การต่อเขามีมาให้นะ3แผงนะครับต่ออนุกรมกันผ่านเบรกเกอร์นะครับเข้ามาที่กล่องเข้าตู้ ประมาณนี้ ข้างในตู้ก็จะมีนะครับสายบวกสายลบนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะตัวนี้ก็อ้างอิงจากที่เขาให้มาเลยเห็นไหม WVU นะครับผม ตัว V สีฟ้า W ให้ตัว U สีน้ำตาล W สีดำ นี่นะก็สีดำ สีน้ำตาลตัวนี้เราต่อกับสีฟ้าของปั๊มนะอันนี้สายเราซื้อเพิ่มนะครับผม นะเห็นไหม เราใช้สายเบอร์นี้ นี่แหละเบอร์ 2.5 นะครับผม3คูณ2.5 square มิล ต่อผ่านเบรกเกอร์ DC เบรกเกอร์ DC ตัวนี้ มาพร้อมกับสายที่เขาต่อย้ำ MC Foam ให้เลยนะ เห็นไหม นี่นะ ย้ำ MC Foam ให้ 5 เมตรนะครับผม สีดำสีแดง แล้วก็มีสายสีเขียวเป็นสายกาวนะครับ มาให้อีก 5 เมตรนะ แล้วก็อนุกรมกันมาแบบนี้นะ อนุกรมผมจะอนุกรมแบบนี้นะ อนุกรมเพื่อที่จะให้ สายอ่ะมันมาอยู่ที่ตรงกลางแบบนี้อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้นะครับผม ก็แล้วแต่จะต่อแบบไหนนะ เวลาที่ได้ปั๊มมานะก็ดูด้วยว่าเขาติ๊กไว้ตรงไหน อันนี้ 72 โวลต์ไหมเขาติ๊กไว้ นะครับผม ก็จะมีระบบ หลายตัวนะเห็นไหม96 โวลต์ 110 โวลต์ 72 โวลต์ 3.6 โวลต์ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์ แล้วก็ 60 โวลต์นะครับ ตู้ตัวนี้ไม่ได้ให้มานะ ตัวนี้เรา ซื้อเพิ่มต่างหากนะครับผม ตัวนี้ก็ทำเพิ่มนะ เราไม่ได้ซื้อขาจับตัวเบรกเกอร์มา เราก็เอาเหล็กแบบนี้มาใส่ได้นะครับผม สายตัวนี้นะครับ สายตัวนี้ที่ต่อมานี้ เขาย้ำมาให้นะครับ ย้ำหางปลามาให้แล้ว เราก็ต่อเข้าตัวนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เรายังไม่ได้เก็บนะครับผม ถ้าเกิดเราจะเก็บเราก็เก็บเข้ากับตัวนี้ที่เขาให้มาเห็นไหม นี่นะครับ ก็มาต่อนะกันความชื้นเข้ามาในกล่องนะครับ ภายในกล่องก็จะมีเห็นไหม ซีลยางโอริง นะครับ เวลาเราปิดไว้อย่างนี้ แล้วก็ขันน็อต 4 ตัวยึดไว้นะครับผม ก็ควบคุมข้างนอก ตัวนี้เราไม่ได้ใส่กันฟ้านะ ไม่ได้ติดตั้งไว้นะครับผม ก็ไม่เป็นไร เรามาปิดตัวนี้ไว้ก็ได้นะ เบรกเกอร์ลงเอาขึ้น แบบนี้นะครับผม เนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับ รอให้ตัวปั๊ม มัน มีแดดก่อน นะ และที่สำคัญคือพี่หมีนะครับ พี่หมีโซล่าเซลล์เขาบริการดีมากเลยนะทุกคน เขามีแบบตัวจับแผงโซล่าเซลล์นะที่เขาออกแบบไว้มาให้นะ เราก็มาทำตามได้เลยนะ ส่วนขาความสูงเราก็ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเอาสูงแค่ไหน แล้วก็สามารถดัดแปลงได้ข้างบนเราก็ทำตามเขาเลยนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ซื้อตัวยึดแผงมา เราก็ยึดอย่างนี้เลยได้นะ เห็นไหม นะครับผม ตัวแผงเขาก็ยังหนัก เรายึดใส่โครงตัวนี้เลย เกี่ยวปล่อยนะครับ ยังไงก็ไม่หลุดนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เช็ควาล์วข้างบนด้วยนะ เราจะใส่ฝาแบบนี้นะครับ ลืมบอกนี่นะ ฝาเราไม่ซื้อฝานะ เราจะซื้อฝาท่อแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาท่อต่อตรงเกลียวนอกเกลียวในมาใส่อย่างนี้นะครับผม แล้วก็จะสวมเข้าไปในนี้เลยนะ อันนี้ลุงผมก็ได้ผ่าไว้แล้ว นะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่เช็ควาล์วด้วยนะ เอาเช็ควาล์วมาใส่ตรงนี้ นะครับผม เพื่อกันน้ำมันไหลกลับนะ ถ้าเกิดเราปิดปุ๊บใช่ไหม ตัวฟุตวาล์วของปั๊ม submerse อ่ะ เขาจะรับแรงกระแทกจากน้ำนะ มันพุ่งขึ้นมานะ ตอนนั้นก็ยกขึ้นนะครับ เวลาน้ำแบบมวลมหาศาลนะครับผม เราปิดน้ำปิดปั๊มปุ๊บ มันจะลงตุ๊บนะครับ มันจะเสียหายเร็วมากนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ติดตั้งเช็ควาล์วนะ อันนี้ก็ให้ติดตั้งไปด้วยนะครับผม เช็ควาล์วตัวหนึ่งก็ราคาไม่แพงนะครับผม แนะนำให้ใช้ทองเหลืองแล้วก็ของดีๆไปเลยนะ อย่างงก นะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มใสแล้วเห็นไหม เนี่ยน้ำเริ่มใสแล้ว น้ำก็น่าจะพออยู่มั้ง เดี๋ยวเราจะเอาไฟฉายส่องดูข้างล่างนะครับผม ก็แดดก็ประมาณนี้นะครับผมข้างหลังนะครับ การติดตั้งของเรานะอันนี้ผมไม่ค่อยได้ทำนะครับผม ทำเล่นเฉยๆนะอันนี้ไปทำให้ลุง ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อไปที่พี่หมีโซล่าเซลล์ได้เลยครับ พิมพ์คำว่าพี่หมีโซล่าเซลล์ที่แพลตฟอร์มไหนก็ได้นะ จะขึ้นมาเลยนะครับผมนี่นะ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม